สวัสดีครับ ชูบิเมนดี้นะครับเตรียมตรวจร่างกายกับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับและเตรียมตัวชูเสื้อนะครับ ซามี่ม็อกเวลนักข่าวดังจาก BBC รายงานว่ามาติน ชูบิเมนดี้มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนเตรียมตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลในเร็ววันนี้ โดยทางด้านเอกสารนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว และถ้าหากว่าการตรวจร่างกายไม่มีปัญหาจะเข้าสู่ขั้นตอนการประกาศ Official เพื่อเปิดตัวกับแข้งใหม่ปืนอย่างเป็นทางการ โดยแหล่งข่าวได้ระบุว่าอาร์เซนอลจ่ายค่าฉีกสัญญาชูบิเมนดี้นะครับ 60 ล้านยูโร หรือประมาณ 2,300 ล้านบาท จากสโมสรเรอัลโซเซียดาดโดยเป็นการตกลงระหว่างสโมสรนะครับ และเป็นการฉีกสัญญาที่น่าจะเป็นดีลแรกของอาร์เซนอลในปีนี้นะครับ ถ้าหากเปิดตัวชูบิเมนดี้ โดยชูบิเมนดี้นั้นก่อนหน้านี้เคยมีข่าวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ และก็ถึงขั้นเจรจาแล้วก็เกือบจะได้ตัวชูบิเมนดี้แล้วแต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวเลือกที่จะเปลี่ยนใจครับ ไม่ย้ายไปลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็มามีข่าวกับอาร์เซนอลและอาร์เซนอลก็จ่ายค่าฉีกสัญญา และก็ตอนนี้รอตรวจร่างกายอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าหากผ่านนะ ก็จะได้ชูเสื้อแล้วก็ประกาศ Official ในเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ